เปิดตัวแล้ว vivo X แปดสิบ Series ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ให้จอ E ไฟว์ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องเลนส์ ZEISS มีชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ ในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นพรีเมียม อย่าง vivo X แปดสิบ Series อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยมีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นคือ vivo X แปดสิบ และ vivo X แปดสิบ Pro เริ่มกันที่ vivo X แปดสิบ Pro กันก่อนนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นท็อปสุด ที่มาพร้อมกับจุดเด่นด้านการใช้หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ E ไฟว์ แอล ที พี โอ ทู AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดระดับ คิว เอช ดี Plus รองรับการแสดงค่า refresh rate ได้ตั้งแต่ หนึ่ง เฮิรตซ์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ การถ่ายภาพยังคงมีการพัฒนาร่วมกับแบรนด์ผู้ผลิตเลนส์ชั้นนำอย่าง ZEISS โดยพร้อมกับกล้องจำนวน สี่ ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์รับภาพ Samsung ISOCELL จี เอ็น วี ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสาม นิ้ว รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดห้าเจ็ด กล้อง Portrait ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปดห้า ที่มีระบบกันสั่นแบบ gimbal กล้องซูม telephoto ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รองรับการซูมภาพด้วยชิ้นเลนส์ระดับ ห้า เท่า และกล้อง ultra wide ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าเก้าแปด ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมชิปประมวลผลภาพถ่ายโดยเฉพาะที่มีชื่อว่า vivo วี วัน Plus ด้านประสิทธิภาพการทำงาน vivo X แปดสิบ Pro จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง โมเดลคือ โมเดลที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ที่คาดว่าจะเป็นโมเดลสำหรับวางจำหน่ายทั่วโลก และโมเดลที่ใช้ MediaTek Dimensity เก้าพัน ที่ใช้สำหรับวางจำหน่ายในบางประเทศครับ มีแรมให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิกกับ ห้าร้อยสิบสอง กิก มีระบบระบายความร้อนแบบ ยี่สิบเจ็ด layer มีชิปเสียง Hi-Fi มีลำโพงเสียงแบบคู่ มีระบบกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็วแบบ แปดสิบ วัตต์ รองรับการชาร์จไร้สายระดับ ห้าสิบ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน vivo X แปดสิบ Pro มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับ ส่วนในรุ่น vivo X แปดสิบ มีหน้าจอแสดงผล Samsung E ไฟว์ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว รองรับค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงสีสันตามขอบเขตสีแบบ ดี ซี ไอ พี สาม ครอบคลุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เก้าพัน มีแรมให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเซ็นเซอร์รับภาพ
ใช้
Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดหกหก รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กล้อง Portrait ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จ แปดสิบ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน vivo X แปดสิบ มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นแปดร้อย บาท รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สมาร์ทโฟน vivo X แปดสิบ Series จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศจีนเป็นที่แรก และคาดว่าจะวางจำหน่ายทั่วโลกเร็วๆนี้ครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ